สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับ NATCHA FISHING CHANNEL ครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามารับชมบรรยากาศการตกปลาหมายธรรมชาตินะครับ เป็นหมายข้างทางครับผม เดี๋ยวถนนที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับ มันเป็นเส้นทางเข้าไปสู่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับ รถวิ่งค่อนข้างเยอะครับ ก็ด้านในถ้าเกิดขับเข้าไปอีกประมาณสัก 30 กิโลครับ ก็จะถึงเขื่อนแก่งกระจานครับ แต่วันนี้ผมพามารับชมบรรยากาศหมายข้างทางก่อนครับ เขื่อนแก่งกระจานต้องหาพื้นที่ตกครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตรงไหนมันจะมีปลาบ้าง เดี๋ยวถ้ายังไงวันนี้เราไปรับชมกันดีกว่าครับ ว่าจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับกับหมายข้างทางนะครับ เดี๋ยวก็จะ ขับรถ ตามเส้นทางนี้ครับ ไปเรื่อยๆครับ ตรงไหนมีที่ตกก็จะแวะตกครับ โอเคครับ ไปรับชมกันครับ เดี๋ยวพาไปรับชมกันครับวันนี้ ฝั่งนู้นจะเป็นคลองตัววีครับคลองชลประทาน เส้นทางด้านนี้ครับ ไปอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานครับ วันนี้ก็ เล่นหมายระหว่างทางเข้าก่อนครับ เนี่ยครับเดี๋ยวลองตีร่องนี้ก่อนเลยละครับ เจอตรงไหนตีตรงนั้นแหละครับ เพราะว่าระหว่างทางไปก็ ข้างทางก็จะเป็นร่องน้ำแบบนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวถ้าไงไปรับชมกันดีกว่าครับว่าวันนี้จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับ ตามมากัดข้างหน้านี่เลยนะครับ อย่างช่องสูบน้ำตรงนี้น่าโดนซะเหลือเกินครับ ลองดูครับ กัดแล้วครับอุ๊ย โอ้โห ปลากายล่างครับ น่าจะยังกัดไม่โดนครับ คือตอนนี้ก็ เก็บพวกขยะขึ้นมาก่อนครับ มันเป็นแผนครับ ต้องให้พื้นที่มันโล่งก่อนครับ ซ้ำเข้าไปใหม่ครับ นี่ครับโดนแล้วครับ มาแล้วครับแต้มแรก ตอนแรกตีอยู่ด้านนู้นนะครับ ด้าน หน้าตรงๆนู่นเลยครับ เดินเข้ามาครับ มันค่อนข้างรกอะครับ แต่มันก็ยังพอมีช่องที่ให้ตีได้ครับ มาดูไซส์ปลาดีกว่าครับ สักครู่นะครับ อย่าเพิ่งดิ้นอย่าเพิ่งดิ้น นี่ครับ สายสวยอยู่ครับ ก็ยังอยู่ที่หมายข้างทางหมายเดิมนะครับ ขยับย้ายมาอีกจุดหนึ่งแล้วครับเส้นทางขวามือนี่ครับ ก็ที่อย่างที่แจ้งมาครับเป็นเส้นทางที่จะเข้าไปสู่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ตีปลาข้างทางครับ ไปรับชมมันต่อครับ ก่อนหน้านี้ได้ไปแล้ว1แต้มครับ แต่ไม่ใช่หมายนี้นะครับ เป็นคนละจุดกันครับ ไปรับชมมันต่อครับ ก็โอเคครับ ตกอยู่พักนึงแล้วครับ ถ้ายังไงก็เช่นเคยครับ รบกวนนะครับ ฝากช่อง เล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ NATCHA Fishing Channel ครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ